Happy Valentine's Day ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวัน Valentine's Day นะคะ เป็นเทศกาลแห่งความรักแบบค่ะ รถเข้าใหม่ของเราในวันนี้ที่ลูกไม้จัดมาให้นะคะ ต้องบอกว่าเหมาะกับเทศกาลนี้สุดๆค่ะ เพราะว่าสามารถนั่งได้แค่ 2 คนเท่านั้นไม่มีมือที่ 3 เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็น rare item หายากสุดๆ ในตอนนี้ที่ทุกคนตามหากันค่ะ กับ SLC 300 AMG นะคะ มาในสีขาว Diamond White เป็นขาวมุกสุดสวยเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วอยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปรับชมความสวยของรถกันเลยดีกว่าค่ะ กับคันนี้เลยนะคะ SLC 300 AMG ของเราค่ะ คันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับสีขาว Polar White นะคะ สวยมากๆนะคะ คันนี้นะคะจะบอกว่ารีโมทเนี่ยเราสามารถใช้เปิดปิดประทุนได้อีกด้วยนะคะเวลาที่เราจะกดปิดประทุนนะคะ จากรีโมทเนี่ยเราแค่กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้แบบนี้นะคะ ตัวเปิดประทุนด้านหลังของรถนะคะ ก็จะทำการปิดนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าไปนั่งปิดเลย นี่นะคะก็คือถือว่าเป็นการปิดแบบครบรูปแบบค่ะ fully close แล้วนะคะ แล้วก็เวลาที่เราจะเปิดก็เช่นเดียวกันค่ะ เราแค่กดเปิดค้างแบบนี้นะคะ หลังคาของรถเนี่ยก็จะทำการเปิดนะคะ ใช้เวลาแป๊บเดียว ค่ะ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะต้องกดอีกรอบนึงเพื่อให้กระจกเนี่ยลงอีกสองข้างนะคะ แบบนี้ก็คือ fully open เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของชุดแต่งรอบคันเนี่ยเป็นแบบ AMG Body Styling นะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก AMG แล้วก็ตัว Body Part รอบคันเลยนะคะ ที่เป็นสไตล์ของ AMG ของเขานะคะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะได้แบบ LED Intelligent Light System มาค่ะ ซึ่งไฟหน้าตัวเนี้ยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใส่อยู่กับพวกตัวท็อปเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นเส้นแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ไฟตัวนี้เนี่ยอัจฉริยะมากๆเลยนะคะส่องแสงสว่างได้ใกล้นะคะ แล้วก็เวลาที่เราเลี้ยวพวงมาลัยอะค่ะ ตัวไฟตัวนี้ก็จะไปตามการโค้งของพวงมาลัยของเราอีกด้วยนะคะ กระจังหน้าค่ะเป็นแบบ Diamond Grille นะคะ แต่ว่าส่วนที่แต่งเพิ่มไปของคันนี้นะคะ เราจะเพิ่มดาวทึบเข้าไปให้มันดูสวยงามเพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วน body part ตรงนี้ค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าเป็นสีขาวที่ตัดกับสีดำนะคะ อันนี้ก็เป็น AMG Body Styling ของเขานะคะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อแม็ก AMG ที่เป็น Bi Color นะคะ ขนาด 18 นิ้วค่ะ จะเป็นสี two-tone นะคะ สังเกตออกสปอร์ตสปอร์ตหรือว่าคูเป้เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ จะใช้เป็นล้อแม็กลายนี้ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมี Keyless Go Package เข้ามาแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยที่เป็นตัว SLK เนี่ยจะยังไม่มีตัว Keyless Go นะคะ SLC เนี่ยเขาก็พัฒนาขึ้นมานะคะ ให้มี Option เพิ่มมากขึ้น แล้วก็ให้ความสะดวกสบายกับผู้ขับขี่เพิ่มมากขึ้นนะคะ เวลาเปิดเนี่ยก็ทำแบบนี้แล้วก็เวลาปิดก็แค่แตะแบบนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ สังเกตที่ด้านล่างเนี่ยก็จะมาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่นะคะ ที่เป็นแบบโครเมียมอีกด้วยค่ะ คันนี้เนี่ยเสริมหล่อมานะคะ มี ducktail แต่งเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าที่ใส่รถคูเป้นะคะ แบบนี้เนี่ยหรือว่าเป็นรถที่แบบเปิดประทุนนะคะ เขาจะชอบใส่ ducktail ข้างหลังกันนะคะ ให้รถนี่ดูสวยดูหล่อเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็จุดๆตรงนี้นะคะก็คือเซ็นเซอร์นะคะ คันนี้เนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้เนี่ยถึง 4 จุดเลยในด้านหลังนะคะ ด้านหน้าก็จะมีเช่นเดียวกันสำหรับลูกค้าเนี่ยที่กังวลว่าเอ๊ะจะถอยชนหรือเปล่าเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีเซ็นเซอร์มาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูที่เก็บของด้านในกันดีกว่านะคะ โอ้ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ถ้าเราปิดประทุนขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะกว้างสามารถใส่กระเป๋าใหญ่เนี่ยได้ 1 ใบเลยนะคะ กระเป๋าเดินทางใบเล็กเนี่ยก็น่าจะใส่ได้ถึงประมาณ 2 ใบเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเราเปิดตรงนี้ขึ้นมานะคะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะมียางอะไหล่ใส่ไว้ให้อีกด้วยค่ะสำหรับเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2,000 ซีซีค่ะ ที่ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 245 แรงม้าเลยนะคะ ต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9G Tronic อีกด้วยนะคะ top speed เนี่ยทำได้ถึง 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะคะ ขับสนุกขับมันสุดๆนะคะ ใครๆก็ตามหานะคะรุ่นนี้นะคะ อย่าคิดนานนะคะ ให้รีบสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยนะคะ ด้านในนะคะคันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับเบาะหนัง Nappa ดีไซน์สปอร์ตนะคะ ที่ตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้นะคะ มีความเข้มของสีขาวตรงนี้เพิ่มมานะคะ ดูสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นกิมมิคของรถที่เป็น sport roadster อยู่แล้วนะคะอันนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับ Analog Clock ค่ะแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะคะ จะเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะคะ ก็จะมีความทันสมัยมากกว่าตัว SLK นะคะ ที่เป็นรุ่นก่อนหน้านี้เนาะคันนี้เนี่ยมี Apple CarPlay เพิ่มมาให้แล้วอีกด้วยนะคะสาวๆหรือว่าหนุ่มๆท่านไหนเนี่ยที่ชอบดู Google Map นะคะ เสียบเชื่อมต่อกับ iPhone ค่ะ สามารถดูผ่านทางหน้าจอหลักนี้ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะบอกว่ามีไฟ Ambient Light มาให้แล้วอีก 3 สีอีกด้วยค่ะสำหรับพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นดีไซน์แบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ มีปุ่ม Multi Function แล้วก็มี Paddle Shift มาให้นะคะ อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้เลยนะคะ SLC เนี่ยก็คือตรงหัวเกียร์ตรงนี้ค่ะ ให้สังเกตดีๆเนี่ยเขาจะมีตัวสัญลักษณ์ที่เป็นชื่อรุ่นของเขาเขียนไว้ก็คือ SLC นั่นเองนะคะ เป็นความแบบว่ากิมมิคที่แบบโดดเด่นของเขานะคะ แล้วคันนี้ค่ะก็มี Air Guide มาให้อีกด้วยนะคะ ตรงนี้นี่เองนะคะ ที่จะช่วยกันลมนะคะ ไม่ให้เข้ามาในห้องโดยสารนะคะ ใครที่เซ็ตผมมาหรือว่าผมยาวอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกังวลเลยนะคะสำหรับรถ SLC 300 AMG คันนี้ค่ะ เป็นรถปี 2017 นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆค่ะ เพียง 54,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ราคาสุดพิเศษนะคะ ที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะอยู่ที่ 2,690,000 บาทค่ะ ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะคะลูกค้าหาเยอะมาก แล้วก็มีสั่งไว้เยอะมากๆค่ะ ค่อนข้างเป็น rare item เลยนะคะ มีคันนี้เนี่ยที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวยสุดๆค่ะ อย่าคิดนานนะคะ ให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK เลยค่ะ ที่จะจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Happy Valentine's Day นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ